สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมก็ต้อนรับเข้าสู่ในช่วงของ พรีวิว เดอะแมตช์ นะครับ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงมาดามหลุยส์ไทยแลนด์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า นะครับ สัปดาห์นี้ครับ เดินทางเข้าสู่รอบ สี่ ทีมสุดท้ายนะครับ หรือรอบ Final Four กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ทุกทีมเนี่ยลงแข่งขันกันครบ สิบสอง นัดในฤดูกาลปกติทั้งเลกหนึ่งและเลกที่สองจบลงไปอย่างเป็นทางการนะครับ ไปเริ่มพรีวิวกันครับเกมการแข่งขันของทีมหญิงคู่แรกในสัปดาห์ของ Final Four นะครับลงเล่นกันในวันเสาร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะครับในเวลา หกโมงเย็นหรือว่า สิบแปดนาฬิกานะครับก็เป็นการเล่นหลังวันวาเลนไทน์หนึ่งวันนะครับที่สนามกีฬาเทศบาลนครนครปฐมจังหวัดนครปฐมนะครับ ลงยิม สี่พัน ที่นั่งนะครับเป็นการเจอกันของสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคครับรองแชมป์ในฤดูกาลปกติลงสนามพบกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนแก่นสตาร์นะครับทีมอันดับที่สามในฤดูกาลปกตินะครับสุพรีมนะครับลูกทีมของทางวิรวรรณอภิญญาพงศ์หรือว่าโค้ชกิฟต์นะครับก็ สิบสอง นัดชนะ สิบ แล้วก็แพ้ไปสองนะครับเกมที่แพ้สองนัดก็คือการแพ้กับนครราชสีมานะครับแต่ว่าเล่นห้าเซตทั้งสองครั้งนะครับก็เท่ากับว่าทีมเนี่ย ในจำนวนเกมที่ชนะเนี่ยสิบนัดเนี่ยพวกเขาชนะเป้าสะอาดเลยนะครับไม่เสียแม้แต่เซตเดียวนะครับในการเจอกับทุกทีมยกเว้นนครราชสีมานะครับในนัดนี้นะครับลูกทีมของทางโค้ชกิฟเองเนี่ยก็เชื่อเหลือเกินว่าสัปดาห์ที่แล้วที่ปิดเกมทางด้านของนครปฐมไปสามต่อศูนย์เซตในนัดสุดท้ายเนี่ยผู้เล่นดาวรุ่งหลายคนที่ได้โอกาสลงเล่นค่อนข้างเยอะสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะเป็นคิวของผู้เล่นขุมกำลังหลักๆน่าจะยืนยาวๆแล้วนะครับในรอบสำคัญแบบนี้นะครับก็จะนำทีมมาโดยทางด้านของปลื้มจิตถิ่นขาวนะครับในตำแหน่งบอลเร็วนะครับคู่กับทางน้องโบกัญญารัตน์ขุนเมืองมือเซตน้องเนยกนกพรแสงทองครับบีหลัง นัทที่มากุบแก้วนะครับหัวเสาสองข้างเป็นทาง กติกาแก้วพินกับริศราศรีทาเลิศนะครับแล้วก็อาจจะมีขวัญนภัสนวลวันเป็นตัวสอดแทรกนะครับรวมไปถึงผู้เล่นคนอื่นๆในตำแหน่งที่เป็นตัวตัวคะแนนหลักในเขาเรียกว่าบอลหลักนะครับอย่างวรัญญาศรีละอองอะไรแนวๆนี้ก็น่าจะเป็นตัว backup ที่พร้อมที่จะลงมาช่วยทีมบ้างในบางสถานการณ์นะครับผู้เล่นตัวรับอิสระมีให้เลือกใช้สามคนเลยครับสุภตาไพโรจน์นะครับ นิชกรวันศุกร์หรือว่าณัฐมนต์เหลืองวัฒนาวิไลก็อาจจะมีหนึ่งคนไปสวมเสื้อเป็นผู้เล่น ในสนามตำแหน่งหัวเสาคอยรับเสิร์ฟนะครับหรือว่าต้องดูอีกทีนึงว่าสุพรีมจะจัดการกับตรงนี้อย่างไรนะครับขุมกำลังโดยรวมค่อนข้าง full team เลยครับผู้เล่นค่อนข้างพร้อมนะครับตัวเก่าอย่างมาริกากันทองเองกุลภาเปี่ยมพงศรเองก็ ถึงเวลาที่น่าจะมีโอกาสได้แสดงศักยภาพในรอบลึกแล้วนะครับหลังจากในฤดูกาลปกติเนี่ยก็ถือว่าเป็นแค่ตัว support เท่านั้นก็เป็น ทีมที่ค่อนข้างลงตัวและกลมกล่อมมากๆครับสำหรับทางด้านของสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคในฤดูกาลนี้เนี่ยสถิติยอดเยี่ยมเลยนะครับแม้จะไม่มีผู้เล่นต่างชาติแต่ว่าเข้ามาถึงรอบนี้ได้แบบสบายๆแทบจะเหงื่อไม่ตกเลยนะครับถ้าไม่ได้นับเกมกับโคราชนี่ก็ถือว่า อยู่ใน performance ที่ top มากๆนะครับลูกทีมของทางวิลาวันอภิญญาพงศ์นะครับขณะที่ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนแก่นสตาร์ครับลูกทีมของทางโค้ชโทนี่อภิรัตน์งามมีฤทธิ์นะครับสัปดาห์นี้เนี่ยโค้ชโทนี่ไม่น่าจะเดินทางมาที่นครปฐมนะครับเนื่องจากว่ายังติดภารกิจ พาน้องๆไปแข่งในรายการ แอร์เอเชีย ยู สิบสี่ นะครับชิงแชมป์แห่งประเทศไทยที่โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทกาญจนาภิเษกวิทยาลัยจังหวัดกระบี่ใช่ไหมครับอ่าก็เรียกได้ว่าทีมเนี่ยก็กำลังไปได้ดีนะครับแล้วก็ผ่านรอบแรกไปแล้วสัปดาห์นี้เนี่ยก็น่าจะมอบหมายให้กับทีมงานของทางผู้ช่วยนะครับทั้งอาจารย์สกลจันแก้วนะครับโค้ชต๋องประการคุ้มสะดวก โค้ชเบนซ์อนุชัยทองสิทธิ์นะทำหน้าที่ไปนะครับก็เรียกได้ว่าอาจจะยังเป็นเกมที่ ไม่มีแม่ทัพแต่ว่าขอนแก่นเองในฤดูกาลนี้หลายๆครั้งก็ไม่มีโค้ชโทนี่อยู่ในสนามก็เรียกได้ว่าทำได้ดีในหลายครั้งนะครับ ผลงานในช่วงฤดูกาลปกติขอนแก่นเองเนี่ยก็ถือว่าทำได้ตามเป้านะครับแต่ว่ามันไม่มีอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจหรือว่าเกินเป้าเลยนะครับผลงานของพวกเขาเนี่ยก็คือชนะไปแปดแล้วก็แพ้ไปสี่นะครับสี่เกมที่แพ้คือแพ้สุพรีมสองครั้งแพ้โคราชสองครั้งแปดนัดที่ชนะก็คือชนะทีมที่อยู่ในอันดับสาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปดนะครับก็อาจจะมีเหนื่อยเกมนึงในเกมนัดที่เจอกับทางแฮนแฮนรือสอราชมงคลธัญบุรีนะที่สิบเนี่ยที่เอาชนะไปสามต่อสองเซตนั่นเป็นเกมเดียวที่ทางขอนแก่นเหนื่อยในการเล่นกับทีมที่อยู่อันดับต่ำกว่านะครับเข้ามาในรอบ Final Four ปีนี้เนี่ยขอนแก่นแน่นอนว่า สิ่งที่พวกเขา ตั้งเป้าไว้นะครับผมไม่รู้ว่าเขาตั้งกันยังไงแต่ว่าอย่างแย่คือไม่ควรที่จะได้อันดับต่ำกว่าอันดับที่สามนะครับเพราะว่าด้วยศักยภาพด้วยการบริหารจัดการหรือว่าด้วยองค์ประกอบหลายอย่างเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นรองแค่ทางสุพรีมกับโคราชแค่นั้นนะครับขุมกำลังตัวชูโรงของทางขอนแก่นในช่วงฤดูกาลปกติก็แน่นอนฤดูกาลนี้เป็นทางน้องทิพย์นะครับแก้วกัลยากมุลธราที่เป็นบอลเร็วตำแหน่งเหมือนกับปลื้มจิตแต่ว่ากลายเป็นสกอร์หลักของทีมไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับมากกว่าผู้เล่นบีหลังแล้วก็ผู้เล่นหัวเสานะครับคือสกอร์ออกที่น้องทิพย์ค่อนข้างเยอะนะครับผนึกกำลังกับทาง น้องแอปไทยรัฐจารัตแต่น้องแอปก็ยังถือว่าไม่ได้ ออกสกอร์เท่ากับทาง แก้วกัลยากมุลธรานะครับนัดนี้ก็น่าจะอยู่กันพร้อมครับเกมสุดท้ายในเกมที่สิบสองเนี่ยพวกเขาแพ้กับนครราชสีมาไปแบบพอสู้ได้นะครับแพ้ไปหนึ่งต่อสามเซตนั้นเป็นเกมเดียวที่ทางขอนแก่นเล่นกับทีมใหญ่แล้วดูมีน้ำมีนวลนะครับ สิ่งที่ขอนแก่นต้องปรับในรอบ Final Four เนี่ยนะครับก็คือต้องพยายามที่จะเคี่ยวหัวเสากับบีหลังให้ออกคะแนนมากกว่านี้นะครับให้การตีเนี่ยทะลุทะลวงมากกว่านี้นะครับยิ่งเจอกับทีมอย่างสุพรีมแล้วเนี่ยที่โซนรับค่อนข้างดีเกมหน้าตาข่ายเกมบล็อกค่อนข้างดีค่อนข้างสูงใหญ่เนี่ย ทีมอาจจะมีปัญหาได้ในกรณีที่บอลแรกไม่เข้าต้องยก แก้ไขหรือว่ายกบอลที่ไม่สวยให้กับผู้เล่นหัวเสาหรือแดนหลังตีเนี่ยประสิทธิภาพในการเข้าทำเนี่ยคือแน่นอนว่าในฤดูกาลปกติเราเห็นมาแล้วว่าเป็นรอง ขอนเป็นรองทางสุพรีมกับทางด้านนครราชสีมาชัดเจนนะครับคะแนนไปออกที่ทางบอลเร็วค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นต้องไปดูกันครับว่าในหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยที่ผมเชื่อว่าทางทีมงานของอาจารย์สกลเขารู้แล้วแหละว่าปัญหาของขอนแก่นเนี่ยคืออะไรจะสามารถแก้ได้ดีขึ้นกว่าเดิมไหมผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามก็จะเป็นมือเซตนะโสรยาพรมล่านะครับก็จะได้เจอกับทีมเก่าสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคนะครับ บอลเร็วสองคนเนี่ยอันนี้คาดเดาได้นะครับก็คือแก้วกัลยากับหทัยรัตน์นะครับโดยที่มีนัชนันโมรากับพี่อ๋อมอนงพรพรมรัตน์เป็นตัวสอดแทรกหัวเสา มันสลับไปเรื่อยเลยครับฤดูกาลนี้เนี่ยมันเล่นไปสิบสองนัดเนี่ยมันแทบจะไม่ซ้ำหน้ากันเลยจะมีหลักคนเดียวคือกนิกาทีประโชตินะครับแต่ว่าคนอื่นๆเนี่ยก็ถือว่ายังไม่มีใครที่ผลงานเข้าตาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไล่กันมาตั้งแต่สุทธินาภาสังนะครับประภัสสรกองอุดมที่ดึงขึ้นมาในเลกที่สองเนี่ยก็ฟอร์มไม่ได้เท่ากับตอนที่อยู่แก่นนครในเลกแรกก็แน่นอนแหละครับองค์ประกอบของทีมมันเอื้อมากกว่าในตอนที่อยู่แก่นนครนะครับที่จะให้น้องเบสได้ออกสกอร์มาที่นี่ก็เหมือนว่า คอยตีแล้วก็ตีบ้างแล้วก็เล่นเกมรับเป็นหลักนะครับนอกนั้นนอกจากนั้นยังมีทางสวภาสู่สุขนะครับที่เป็นผู้เล่นตำแหน่งหัวเสานะครับบีหลังอภิญญาปฏิบัติทองชมพูนุจิตสบายอภิญญาต้องเคี่ยวกว่านี้นะครับต้องต้องพยายามที่จะ เรียกได้ว่าอยู่ใน performance ที่โดดกว่านี้อีกนิดนึงถ้าหากจะอยากพาทีมไปได้ไกลเพราะว่าบีหลังเนี่ยจริงๆมันคือสกอร์หลักของทีมเกือบทุกทีมบนโลกนะครับเพียงแค่ว่าขอนแก่นเนี่ยไปเลือกที่จะเดินสั้นเป็นหลักนะครับบีหลังก็เลยสกอร์ไม่เท่ากับบอลสั้นเช่นเดียวกันกับสุพรีมก็เช่นกันนะครับผู้เล่นตัวรับอิสระ ทิคำพรช้างเขียวนะครับกับพิมพ์ตะวันทองยศพิมพ์ตะวันก็จะได้เจอกับทีมเก่าด้วยนะครับก็นี่ก็คือ คร่าวๆนะครับสำหรับผู้เล่นของทางขอนแก่นนะครับก็คู่นี้เจอกันมาในฤดูกาลปกติสองครั้งนะครับเป็นสุพรีมกินนิ่มสองครั้งนะครับสามต่อศูนย์เซตทั้งสองครั้งนะครับในรูปเกมที่ขอนแก่นสู้ยากมากนะครับเรียกได้ว่าโดยเฉพาะในเลกที่สองเนี่ยค่อนข้างขาดนะครับขนาดเติมมือเซตเข้ามาแล้วก็ยังถือว่ายังไม่สามารถแก้เกมในการแก้ปัญหา ฉับพลันหรือว่าในการแต่งเกมให้มันพอที่จะไปสู้กับทางสุพรีมได้นะครับเพราะฉะนั้นการเจอกันนัดนี้เนี่ยผมมองว่า ขอนแก่นเล่นไม่น่าจะกดดันมากนะครับเพราะว่าเอาจริงคือพวกเขารู้แหละว่าว่าการเจอกับสุพรีมเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะครับแต่ ไอการเล่นที่มันไม่กดดันมากๆเนี่ยผมมองว่า ถ้าขอนแก่นสามารถโยนความกดดันไปให้ที่สุพรีมได้ว่าสุพรีมเล่นบังคับชนะเนี่ยตรงนี้ขอนแก่นจะมีโอกาสนะครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของศักยภาพเนี่ยผมมองว่าขอนแก่น จุดที่ดีกว่าสุพรีมเนี่ยตอนนี้ผมคิดเองเนี่ยนะครับผมผมคนเดียวนะผมว่าแค่มีแค่มือเซตนะที่ดูเก่ากว่าก็คือทางโสรยายังไงก็ เก่ากว่าทางกนกพรอยู่แล้วแม้ว่ากนกพรในฤดูกาลนี้ผมจะจัดให้เป็นมือเซตยอดเยี่ยมของเพจของช่องไปนะครับแต่ว่าเจอกันในหน้างานจริงๆเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องดูว่าน้องเนยเนี่ยที่ได้เล่นเต็มๆมาทั้งฤดูกาลนี้แล้วเนี่ยด้วยอายุแค่นี้เนี่ยจะสามารถเล่นในเกมที่มันเข้ารอบลึกๆแล้วเนี่ยอาการมันจะแกว่งไหมเดี๋ยวต้องขอดูก่อนนัดนึงส่วนที่เหลือเนี่ยมีบอลสั้นที่ใกล้เคียงนะครับได้แค่ใกล้เคียงแต่ก็ยังไงสุพรีมก็ดีกว่าเมื่อมีปลื้มจิตอยู่ในสนามยังไงก็ยังดีกว่าแก้วกัลยาครับบอลหลักไม่ต้องพูดถึงเลยครับยังไงสุพรีมก็ต้องทะลุทะลวงกว่าบอลหลักกับบีหลังเนี่ยผมว่าขอนแก่นจะเป็นรองตรงนี้มากๆนะครับเพราะฉะนั้นขอนแก่นต้องหาทางที่จะ พยายามเสิร์ฟให้เคี่ยวที่สุดเพื่อให้สุพรีมเดินสั้นไม่ได้นะครับแล้วก็พยายามเซฟบล็อกกลับมาทุบให้ตายในการเล่นครั้งหรือว่าไม่เกินสองครั้งเพื่อที่จะเซฟแรงในการที่จะเล่นใน turn ต่อๆไปสุพรีมเองก็เช่นกันครับก็ต้องพยายามเสิร์ฟให้เคี่ยวนะครับเพื่อที่จะตัดบอลสั้นของขอนแก่นออกไปให้ได้เพราะว่าในในมุมมองของผู้สันทัดกรณีรวมถึงผมตอนนี้เนี่ยถ้าตัดบอลสั้นของขอนแก่นไปได้เนี่ยศักยภาพในการเล่นเกมบุกของขอนแก่นจะหายไปเยอะมาก ก็ทั้งสองทีมเล่นรูปแบบคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นใครเสิร์ฟดีนะนี้เนี่ยมีโอกาสมีโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะเลยนะครับเซตแรกน่าจะเป็นเซตที่สำคัญมากๆนะถ้าขอนแก่นได้ก่อนก็ถือว่าขอนแก่นก็จะมีแต้มตุนในมืออาจจะยังไม่ได้แต้มที่มันเป็นทางการแต่มันมีแต้มในการแข่งนัดนี้เป็นเป็นแต้มเบิกทางที่ดีได้โยนความกดดันไปให้สุพรีมได้บ้างเพราะสุพรีมเองเขายังไม่เคยเสียเซตให้ใครเลยนอกจากนครราชสีมาถ้าขอนแก่นทำได้เนี่ยก็น่าจะทำให้สุพรีมเขาเต้นได้เหมือนกัน สู้กันไปแล้วสุดท้ายผมมองว่าน่าจะเป็นเกมที่ค่อนข้างเร็วนะครับเพราะว่าทั้งสองทีมเล่นเนี่ย speed ไวทั้งคู่เดินสั้นไปหลักทั้งคู่ให้เลือกผู้ชนะผมมองว่ายังไง สุพรีมก็ยังดูเหนือกว่าแต่ครั้งนี้ผมมองว่าสุพรีมมีโอกาสเสียเซตมีโอกาสที่ขอนแก่นจะตีเซตแตกได้นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมมองว่าอย่างแย่สุพรีมก็คือเสียเซตเดียวแล้วก็ชนะสามต่อหนึ่งเซตยกเว้นขอนแก่นจะ top performance ทุกคนแล้วเกมรับ แน่นเหนียวเป๊ะแน่นหนึบแน่นทนเซฟบล็อกได้ตลอดอย่างเงี้ยขอนแก่นก็อาจจะพอได้ลุ้นนะครับแต่ถ้าเอาเนื้อเนื้อเน้นๆสุพรีมชนะครับ